อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาสู่เรื่องสุดท้ายแล้วในเรื่องของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรเนาะ สมการเชิงเส้นสองตัวแปรก็จะอยู่ในรูปของ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือมีตัวแปรสองตัวก็คือตัวแปร x กับตัวแปร y เนาะ คุ้นๆนะคะ ตัวแปร x ตัวแปร y ก็เหมือนกับคู่อันดับ x y นั่นแหละเนาะ นะคะ มีสองตัวแปรคือสองตัวแปรนี้นะคะอ่าแล้วก็กำหนดให้ a b c เป็นค่าคงตัวนะคะ แล้วก็มี a a และ b จะไม่เป็นศูนย์พร้อมกันตามบทนิยามนี้นะคะ อันนี้นักเรียนไปอ่านเองแล้วกันเนาะนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะตอนนี้ก็คือเราจะเอาสมการเชิงเส้นสองตัวแปรค่ะมาเขียนกราฟให้ได้ นะคะ จะต้องเขียนกราฟให้ได้ ซึ่งอย่างข้อหนึ่งนะคะ จงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสามนะคะ ซึ่งมีสองตัวแปรเห็นไหมคะ ก็คือตัวแปร x ตรงนี้กับตัวแปร y ตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเขียนกราฟได้ หรือว่าเราจะเอาคู่อันดับลงมาเขียนในกราฟได้เนี่ย คือเราจะต้องรู้คู่อันดับ x y ว่ามันเป็นเลขอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ โจทย์เขาไม่ได้กำหนดเป็นคู่อันดับมาให้ เขากำหนดมาเป็นสมการค่ะนักเรียน เพราะนั้นหนูจะต้องแปลงสมการตรงนี้ค่ะ ออกมาให้เป็นคู่อันดับ x y ให้ได้ จึงจะสามารถนำมาเขียนคู่อันดับลงในกราฟได้นะคะ อ่ะทีนี้วิธีการหาคู่อันดับ x y เราจะหายังไง มันจะมีวิธีการก็คือการแทนค่า x ลงไปในสมการนะคะ นะคะ ก็คือเราจะแทน x ด้วยเลขอะไรก็ได้ ตรงนี้นะ แทนด้วยเลขอะไรก็ได้ อยากจะแทนเลขอะไรแทนไปเลยค่ะ นะคะ แต่ส่วนมากเขาจะแทนเป็นจำนวนเต็มเนาะ เพราะมันจะง่ายในการแทนค่านะคะ เมื่อเราใส่ตัวเลขลงไปในสมการปุ๊บ แทน x ด้วยเลขอะไรก็ตามค่ะ แล้วจากสมการนี้คือสมการ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ใช่ไหมคะ ค่า y ที่ได้จะขึ้นอยู่กับว่าเราแทน x ด้วยเลขอะไร เอา x มาคูณกับสอง แล้วมาบวกกับสาม มันจะได้ค่า y ออกมานะคะ ก็จะได้เป็นคู่อันดับ x y ออกมานั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า มาดูตัวอย่างนะคะ อ่ะให้กำหนดค่า x และ y จากสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เนาะ ก็อย่างที่เห็นว่าค่า y เป็นเลขอะไรไม่รู้อ่ะ มันจะขึ้นอยู่กับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เท่านั้นนะคะ x แทนอะไรก็ตามเมื่อคูณกับสองแล้วบวกกับสาม ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นค่า y นะคะ อ่านี่เป็นตัวอย่างเขียนให้ดูแล้ว สมมุติเราลบลงลบไปก่อน ลบไปก่อนแล้วยังไม่รู้ว่าค่า y คือเลขอะไรนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า x แทนเลขอะไรก็ได้เนาะเลขอะไรก็ได้ แต่เขานิยมแทนเป็นจำนวนเต็มนะคะ จากในตัวอย่างเขาแทน x เป็นลบหนึ่ง แทน x เป็นศูนย์ แทน x เป็นหนึ่ง สามตัวพอ ถามว่าแทนเป็นตัวอื่นได้อีกไหมคะ แทนได้ค่ะ แทนได้หมด จะแทนเป็นสอง สาม สี่ แทนเป็นลบสอง แทนเป็นลบสาม ได้หมด จะต่อตารางไปไม่สิ้นสุดก็ได้ค่ะ แทนด้วยเลขอะไรก็ได้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าในตัวอย่างหาตัวเลขยกตัวอย่างมาสักสามตัวก็พอเนาะ ก็สามตัวนี้เลยนะคะ ก็คือลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ทีนี้เรามาดูค่ะว่าถ้าเราแทน x ด้วยลบหนึ่งจะได้ค่า y เป็นเลขอะไร มาที่ตัวแรกก่อนนะคะ จากสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม ตามโจทย์เลยเนาะ เราแทน x ด้วยลบหนึ่งก่อนก็จะได้สองคูณกับลบหนึ่ง นะคะ แทน x ด้วยลบหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วก็บวกสามเข้าไปค่ะ เท่ากับลบสองใช่ไหมคะ สองคูณลบหนึ่งได้ลบสองค่ะ ลบสองบวกสาม ลบสองบวกสามได้หนึ่งค่ะ เพราะนั้นถ้าแทน x ด้วยลบหนึ่งจะได้ y เท่ากับหนึ่งเห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นคู่อันดับออกมาคู่แรกก็คือ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่ง ก็คือคู่อันดับนี้ค่ะ คู่อันดับลบหนึ่ง หนึ่ง อ่า ได้คู่อันดับออกมาแล้วนะ นี่คือการแปลงสมการให้ออกมาเป็นคู่อันดับนะคะ ต่อไปแทน x ด้วยศูนย์ค่ะ ดูซิแล้ว y จะเป็นเลขอะไร แทน x ด้วยศูนย์นะคะ ลบลงไป แทน x ด้วยศูนย์ก็จะได้สองคูณศูนย์ค่ะ แล้วก็บวกสามตามสมการไปเนาะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าแทน x ด้วยศูนย์จะได้ y เป็นเลขสามค่ะ เห็นไหมอ่า เพราะฉะนั้นค่า y จะขึ้นอยู่กับค่า x เนาะ อยู่ที่ว่าจะบวกลบคูณหารถูกหรือเปล่าด้วยนะคะ คู่อันดับคู่ที่สองก็จะเป็น x เป็นศูนย์ y เป็นสามค่ะ ก็คือคู่อันดับศูนย์ สาม นะคะ อ่ะ ต่อไปลองแทน x เป็นเลขหนึ่งดูบ้างค่ะ แทน x เป็นเลขหนึ่งดูบ้างแล้วดูซิ y จะเป็นอะไร x เป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็บวกสามเนาะ สองคูณหนึ่งได้สองค่ะ สองบวกกับสามได้ห้าค่ะ เห็นไหมคะ x เป็นหนึ่ง y จะเป็นห้าเรียบร้อยค่ะ คู่อันดับที่ได้ก็คือคู่อันดับที่ x เป็นเลขหนึ่ง y เป็นเลขห้า คือคู่อันดับหนึ่ง ห้า นะคะ ทีนี้ถ้าไม่อยากพออยากไปต่ออีกต่อตารางได้ไหม ต่อได้ค่ะ อย่างเช่นอยากรู้ว่าถ้า x เป็นสอง y จะเป็นเลขอะไรนะคะ ก็ลองดูเนาะ ลองแทนด้วยสองดูซินะคะ ก็จะได้สองคูณสองใช่ไหมคะ สองคูณสองได้สี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะ x เป็นสอง y จะเป็นเจ็ด ก็จะได้คู่อันดับตอบมาคือคู่อันดับสอง เจ็ด ก็หาไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แต่ในตัวอย่างเอาแค่สามคู่อันดับก็เพียงพอแล้ว เอาแค่นี้พอ ก็จะได้คู่อันดับสามคู่อันดับนี้ออกมาค่ะ แล้วเราก็เอาคู่อันดับเหล่านี้มาเขียนกราฟตามคำสั่งที่เขาบอกว่าให้เขียนกราฟนะ ก็ลงมาเขียนกราฟค่ะ แน่นอนว่ากราฟที่ได้จะต้องเป็นคู่อันดับ จะต้องเป็นแกน x กับแกน y นะคะ ซึ่งเวลาแบ่งช่องเน้นย้ำไปแล้วว่าต้องแบ่งช่องละเท่าๆกันนะคะ ก็คือจุดศูนย์กลางคือตรงนี้เนาะกลางๆนะคะ แล้วก็อ่าสมมติครูจะแบ่งแกน x ก่อนก็จะแบ่งสักสามช่องต่อหนึ่งหน่วย พี่สองใช่ไหม สามช่องต่อหนึ่งหน่วยนะคะ ถัดมาอีกสามช่องก็เป็นเลขสองเนาะ ถัดมาอีกสามช่องเป็นเลขสาม ถัดมาอีกสามช่องเป็นเลขสี่ ถัดมาอีกสามช่องเป็นเลขห้า ถัดมาอีกสามช่องเป็นเลขหก อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปแกน x ทางซ้ายค่ะ แกน x ทางซ้ายก็แบ่งสามช่องต่อหนึ่งหน่วยเหมือนกัน ต้องเท่ากันเนาะ แต่ว่าทางซ้ายมันก็จะต้องเป็นถัดมาสามช่องก็ต้องเป็นลบหนึ่ง นักเรียนอาจจะแบ่งช่องละหนึ่งหน่วยก็ได้ อาจจะแบ่งสองช่องต่อหนึ่งหน่วยก็ได้นะคะ แต่อย่างครูครูชอบแบบกว้างๆใหญ่ๆ ก็จะแบ่งสักสามช่องต่อหนึ่งหน่วยเนาะ ถัดมาอีกสามช่องค่ะ ก็เป็นเลขลบสอง หนึ่ง สอง สาม ลบสาม หนึ่ง สอง สาม ลบสี่ อ่ะ แค่นี้พอ ต่อไปแนวแกน y หรือแกนตั้งนะคะ ด้านบนก็จะต้องเป็นเครื่องหมายบวกเนาะ ถัดมา หนึ่ง สอง สาม นับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นับ สอง หนึ่ง สอง สาม นับ สาม หนึ่ง สอง สาม นับ สี่ หนึ่ง สอง สาม นับ ห้า หนึ่ง สอง สาม นับ หก ค่ะ ช่องละหนึ่ง สามช่องต่อหนึ่งหน่วย ต่อไปแนวแกน y ในแนวด้านล่างค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ แต่ติดลบ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้เนาะ มีต่อไปไม่สิ้นสุดเนาะ ก็คือสำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีหัวลูกศรด้วยนะคะ เห็นไหม หัวลูกศร หัวลูกศร ว่าเวลาวาดกราฟเองอย่าลืมวาดหัวลูกศรด้วยนะคะ นี่อย่าลืมวาดหัวลูกศรแบบนี้นะ สีทิศทางเนาะ แสดงว่ามีตัวเลขเยอะแยะมากมายไม่สิ้นสุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราลงคู่อันดับค่ะ คู่อันดับคู่แรกคือคู่อันดับลบหนึ่งหนึ่ง อ่ะ ลบหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงไหน ลบหนึ่งหนึ่งจะอยู่จตุภาคที่สอง ก็คือ x เป็นลบ y เป็นบวก นั้นลบหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ใส่จุดใส่คู่อันดับกำกับ นี่คือ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่ง ต่อไปคู่อันดับศูนย์สาม ศูนย์สาม คู่อันดับศูนย์สาม ก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็นสาม ใช่ไหมคะ x เป็นศูนย์ ก็คือจุดจะทับแกน y พอดี แกน y คือแกนตั้งใช่ป่ะ จุดทับแกน y พอดีที่เลขสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้จุดศูนย์สามอยู่ตรงนี้ค่ะ คู่อันดับสุดท้ายก็คือคู่อันดับ คู่อันดับหนึ่งห้าใช่ไหมคะ คู่อันดับหนึ่งห้า x เป็นหนึ่ง y เป็นห้า x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นห้าอยู่ตรงนี้ นั้นการลงคู่อันดับก็ต้องแม่นได้แล้วเนาะ ถ้าลงคู่อันดับผิดลงจุดผิด กราฟที่ได้มันก็จะผิดเพี้ยนเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นต้องดูดีๆ อ่ะ แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมค่ะ อุ้ย แล้วเราก็เขียนหัวลูกศรค่ะ อ่า เขียนหัวลูกศร ทำไมต้องเขียนหัวลูกศร เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีคู่อันดับเยอะแยะมากมายที่มันเกิดขึ้นนะ อย่างที่ครูบอกว่าสามารถยกตัวอย่างค่า x ได้มากมายไปหมดเลยค่ะ อยู่ที่ว่าจะแทนด้วยเลขอะไรเนาะ เพราะนั้นก็จำเป็นจะต้องเขียนหัวลูกศรด้วย แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ ใน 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 เอ่อ เส้นสีแดงๆตรงนี้ค่ะ มันมีคู่อันดับอื่นๆเยอะแยะมากมายที่มันอยู่ในเส้นกราฟนี้นะ นะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ เพียงแต่ว่าเรายกตัวอย่างมาแค่สามตัวอย่างแค่นั้นเอง จริงๆแล้วมันมีเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเขียนเส้นเชื่อมระหว่างจุดนั่นเอง นะคะ แล้วก็เขียนหัวลูกศรสองทิศทางด้วยว่ามีคู่อันดับไปต่อมากมายไม่สิ้นสุดค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เขียน เอ่อ เราได้เส้นกราฟแล้วจะเห็นว่ากราฟมันเป็นเส้นตรงใช่ไหม มันเป็นเส้นตรงนะคะ เขียนนิดนึงว่านี่คือกราฟของสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม นะคะ เขียนกำกับไปด้วย นะคะ จะได้รู้ว่านี่คือกราฟของสมการอะไรเนาะ เส้นกราฟแบบนี้แล้วจะเห็นว่ามันเป็นเส้นตรงนะคะ เส้นตรง เพราะนั้นบอกเลยว่าถ้าเป็นสมการเชิงเส้นสองตัวแปร กราฟจะเป็นเส้นตรงเท่านั้น ถ้าหนูทำออกมาแล้วกราฟเป็นเส้นอื่นที่ไม่ใช่เส้นตรง ขึ้นมาแบบนี้แล้วอาจจะลงล่างแล้วขึ้นไปอีกหรือยังไงก็ตาม ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่กราฟสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ เพราะนั้นผิด เพราะนั้นจะเขียนกราฟได้ถูกหรือผิดขึ้นอยู่กับว่าหนูหาค่าค่า y ได้ถูกต้องหรือไม่ แล้วก็ลงคู่อันดับได้ถูกต้องหรือไม่ นะคะ นี่ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านไปแล้วเนาะ อ่ะ ไปตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อที่สอง ตัวอย่างข้อที่สองเป็นสมการ y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ค่ะนักเรียน จะต่างจากสมการด้านบนเนาะ แต่แน่นอนว่าเป็นสมการเชิงเส้นเหมือนกันค่ะ ก็คือเลขชี้กำลังของตัวแปรเนี่ยเป็นเลขหนึ่งก็คือเชิงเส้น ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมการเชิงเส้นปุ๊บรู้ได้ทันทีเลยว่ากราฟเป็นเส้นตรงนะ กราฟต้องเป็นเส้นตรงนะคะ แต่จะเป็นเส้นตรงในลักษณะไหนมันขึ้นอยู่กับว่าคู่อันดับอะไรนะคะ y เป็นเลขอะไร x เป็นเลขอะไรแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ตอนนี้เป็นตัวอย่างสมมติว่าเรายังไม่รู้ว่าค่า y คือเลขอะไรนะ ณ ตัวอย่างโจทย์นี้เขาให้ x แทนลบสอง แทนศูนย์ แทนสองนะคะ ถามว่าจำเป็นจะต้องเป็นสามตัวเลขนี้ไหม ไม่จำเป็นค่ะ เป็นตัวเลขอื่นก็ได้ แต่ในตัวอย่างเขาเอาสามตัวนี้เนาะ นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาแทนค่ากันค่ะ ว่าถ้าเราแทน x ด้วยลบสองแล้ว y จะเป็นเลขอะไร ก็จากสมการนี้เหมือนเดิมค่ะ y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ บวกสาม นะคะ เท่ากับลบสอง คูณ x ใช่ไหมคะ แทน x ด้วยลบสองก็ใส่ลบสองลงไปค่ะ นี่คือค่า x นะ แล้วก็บวกสามลงไปตามสมการ ลบสองคูณลบสองได้สี่นะคะ เห็นไหมงั้นค่า y จะถูกต้องหรือผิดไปขึ้นอยู่กับว่าหนูบวกลบคูณหารจำนวนเต็มแม่นหรือเปล่า ถ้าหนูตอบผิดค่า y ก็จะผิด เพราะนั้นกราฟก็จะผิดไปหมดเลยนะคะ ลบคูณลบได้บวกนะ สองคูณสองได้สี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เพราะนั้นถ้าแทน x ด้วยลบสอง y จะเป็นเจ็ดค่ะ เห็นไหมก็จะได้คู่อันดับมาก็คือคู่อันดับลบสอง เจ็ดนะคะ x เป็นลบสอง y เป็นเจ็ดเรียบร้อยคู่อันดับตัวที่หนึ่งต่อไปแทน x เป็นศูนย์บ้างนะคะ ก็ลบตัวเลขไปนะคะแทน x เป็นศูนย์บ้าง ลบสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ ใช่ไหมคะศูนย์คูณอะไรย่อมได้ศูนย์นะถ้าตรงนี้หนูใส่ผิดหนูก็ผิดหมดเลยนะศูนย์บวกสามได้สามเพราะนั้นถ้าแทน x เป็นศูนย์ y จะเป็นสามค่ะ เห็นไหมเหมือนตัวอย่างเปรียบเลย คู่อันดับตัวที่สองก็จะเป็นคู่อันดับศูนย์ สามค่ะ เห็นไหมอ่าต่อไปค่ะ แทน x ด้วยสองบ้าง ดูซิว่า y จะเป็นเลขอะไร แทน x ด้วยสองบ้างนะคะปึ๊บ ลบสองคูณสองได้ลบสี่ค่ะสองคูณสองได้สี่ลบคูณบวกได้ลบนะ ลบสี่บวกสามได้ลบหนึ่งถ้าใครตอบลบเจ็ดนี่คือผิดนะ ลบสี่บวกสามได้ลบหนึ่งนะคะ การบวกจำนวนเต็มก็ต้องแม่นเห็นไหม ค่า y ได้ลบหนึ่งค่ะ x เป็นสอง y เป็นลบหนึ่งเพราะนั้นคู่อันดับที่ได้ก็คือคู่อันดับสองลบหนึ่งเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องหาต่อแล้ว เอาแค่สามตัวก็พอนะคะ ขี้เกียจทำแล้วนะคะ ก็ได้สามคู่อันดับนี้ออกมา นักเรียนก็นำสามคู่อันดับนี้ลงมาเขียนเป็นในกราฟเหมือนเดิมเหมือนข้อที่ผ่านมานะคะอ่ะเหมือนเดิมค่ะ กราฟก็ต้องมีแกน x กับแกน y หนูก็เขียน x กับ y กำกับ แล้วก็แบ่งช่องเหมือนเดิมนะคะอืมจุดศูนย์กลางนับมาทางซ้ายทางขวาของแกน x นะคะอ่ะครูแบ่งสามช่องต่อหนึ่งหน่วยอีกแล้วเนาะนับหนึ่ง สามช่องถัดมานับสอง สามช่องถัดมานับสาม สามช่องถัดมานับสี่แบ่งแค่นี้พอค่ะ ต่อไปทางซ้ายของแกน x ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แต่ต้องติดลบเนาะนับนับมาฝั่งซ้ายสามช่องนับลบหนึ่งถัดมาอีกสามช่องลบสองถัดอีกสามช่องก็ลบสามลบสี่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปแกน y แกน y ไม่อยากแบ่งสามช่องอ่ะอยากแบ่งสองช่องได้ไหมได้ค่ะ แต่ต้องสองช่องตลอดทั้งแนวของแกน y นะครูจะแบ่งสองช่องบ้างเล็กๆบ้างอ่ะสองช่องนับหนึ่งถัดมาอีกสองช่องนับสองอีกสองช่องนับสามนับสี่หนึ่งสองนับห้าหนึ่งสองนับหกหนึ่งสองนับเจ็ดหนึ่งสองนับแปดโอเค ถ้าแนวแกน y ตัดสินใจที่จะแบ่งสองช่องต่อหนึ่งหน่วย ก็ต้องสองช่องต่อหนึ่งหน่วยตลอดทั้งแนวเหมือนกัน นั้นลงล่างก็ต้องเป็นสองช่องนับลบหนึ่งถัดมาสองช่องนับลบสองอีกสองช่องก็ลบสามอีกสองช่องลบสี่ ลบห้า ลบหก อ่ะพอแล้วถึงลบเจ็ดพอค่ะเรียบร้อยค่ะเห็นไหมประมาณนี้นะคะทีนี้เอาคู่อันดับมาใส่เนาะคู่อันดับแรกคือคู่อันดับลบสองเจ็ดลบสองเจ็ดอยู่ตรงไหนนะ x เป็นลบสอง y เป็นเจ็ดอยู่จตุภาคที่สองค่ะ ตรงนี้ เห็นไหม x เป็นลบสอง y เป็นเจ็ดเห็นไหมคะตรงนี้คือคู่อันดับลบสองเจ็ด ต่อไปคู่อันดับที่สองคู่อันดับศูนย์ สามอ่าคู่อันดับศูนย์ สาม x เป็นศูนย์ y เป็นสาม เพราะนั้นถ้า x เป็นศูนย์อีกแล้วค่ะ x เป็นศูนย์แสดงว่าจุดทับแกน y ค่ะทับแกน y ที่เลขสามคือตรงนี้ค่ะ อ่าคู่อันดับศูนย์ สามค่ะ ตรงคู่อันดับต้องแม่นเหมือนกันเนาะต่อไปค่ะคู่อันดับสุดท้ายคือคู่อันดับสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่ง สอง x เป็นสอง y เป็นลบหนึ่งอ่ะจุดต้องลงมาข้างล่างนิดนึงงั้นจุดสองลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า x เป็นสอง y เป็นลบหนึ่งเห็นไหมคะ เหมือนเดิมค่ะนักเรียนได้จุดสามจุดแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ นี่ค่ะ เอาไม้บรรทัดลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดเหมือนเดิมค่ะเพราะจริงๆแล้วมันมีคู่อันดับอื่นๆที่แฝงอยู่ในเส้นกราฟนี้เยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนเนาะ อ่า อุ้ย เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ใส่หัวลูกศร ใส่หัวลูกศร อ่าเรียบร้อยค่ะ นี่คือกราฟของสมการ สมการ y เท่ากับลบ สอง x บวกสาม สมการ y เท่ากับลบ สอง x บวกสาม เขียนสมการกำกับตรงกราฟนิดนึงเนาะนะคะแล้วก็อธิบายซ้ำอีกว่าจริงๆแล้วมีคู่อันดับอื่นๆที่อยู่ในเส้นกราฟสีแดงนี้เยอะแยะมากมายเนาะแต่ว่าเรายกตัวอย่างมาแค่สามคู่อันดับก็พอเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องเขียนเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดสามจุดนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้ เรียบร้อยสองตัวอย่างแล้วค่ะตัวอย่างต่อไปตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามจะเห็นว่ามันไม่มีมันไม่ปรากฏค่า x ค่ะค่า x ไปไหนล่ะไม่มีนะคะแต่มันคงยังเป็นสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะถ้าเป็นลักษณะสมการแบบนี้มันเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะอันนี้หมายความว่าไม่ว่า x จะเป็นเลขอะไรก็ตาม y เป็นสามเสมอ นะคะ x เป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะแต่ฉันดื้อค่ะสมการนี้ฉันไม่ต้องแทนค่าอะไรให้วุ่นวายเหมือนข้อหนึ่งข้อสองไม่ต้องแทนค่าบวกลบคูณหารอะไรทั้งสิ้น x เป็นอะไรก็ตาม y ยังคงเป็นสามค่ะเพราะนั้นยกตัวอย่าง x เช่นอยากให้ x เป็นลบหนึ่งใช่ไหมได้ แต่ y ก็ยังคงเป็นสามนะ ต่อให้ x เป็นศูนย์ y จะคงเป็นสาม x เป็นสาม y ก็เป็นสามค่ะหรืออยากให้ x เป็นสี่ y ก็ยังคงเป็นสามค่ะ x เป็นห้า y ก็สามค่ะนั้นถ้าเจอลักษณะสมการแบบนี้ x เป็นอะไรก็ตาม y จะยังคงเท่ากับสามตามที่เขากำหนดมาให้เสมอ x เป็นลบสอง y ก็เป็นสามนะคะ แต่ว่าเอาสามคู่อันดับก็พอเนาะ ก็เอาสามคู่อันดับก็พอนะคะ ก็ได้ตามนี้เนาะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสามนะคะ x เป็นศูนย์ y เป็นสามค่ะ x เป็นสาม y เป็นสามค่ะ หรือถ้า x เป็นสี่ y ก็เป็นสาม ก็อาจจะเพิ่มเป็นคู่อันดับสี่ สามเข้ามาอีกก็ได้นะคะ อ่ะ เอาคู่อันดับเหล่านี้มาเขียนในกราฟเนาะ ก็แบ่งกราฟเหมือนเดิมค่ะนักเรียนซ้ำๆเดิมๆเนาะ แกน x แกน y ปกติค่ะ แบ่งช่อง x ทางขวา สามช่องต่อหนึ่งหน่วยแล้วกัน ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปฝั่งซ้ายค่ะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ต่อไปขึ้นบนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปลงล่างค่ะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า เห็นไหมคะ อ่า เรียบร้อย คู่อันดับแรกคือคู่อันดับลบหนึ่ง สามค่ะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสาม อยู่ตรงนี้ค่ะ คู่อันดับที่สอง ศูนย์ สาม ค่ะ x เป็นศูนย์ y เป็นสาม จุดทับแกน y พอดีอีกแล้วค่ะ ที่คู่อันดับ ศูนย์ สาม นะ ต่อไปคู่อันดับ สาม สาม x เป็นสาม y เป็นสาม อยู่ตรงนี้ค่ะ สาม สาม หรือ x เป็นสี่ y ก็เป็นสามค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ สาม สี่ ตัวหน้าคือ x นะ ต้องจำให้ดีนะ แกน x คืออยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนแกน y ตัวเลขที่อยู่บนแกน y จะอยู่ด้านหลังของคู่อันดับเนาะ ลักษณะเส้น ลักษณะของเส้นกราฟ ลอง ลองลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดดูนะ นักเรียนเห็นลักษณะของเส้นกราฟไหมคะ ลักษณะของเส้นกราฟข้อนี้จะเห็นว่ากราฟมันขนานกับแกน x เลยเห็นป่ะ อ่ะ เขียนสมการกำกับนิดนึง นี่คือกราฟของสมการ y เท่ากับสามค่ะ ลักษณะของกราฟเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามันจะไม่เฉียงเหมือนกับสองข้อที่ผ่านมา แต่มันจะขนานกับแกน x ไปตลอดทั้งแนวเลย แล้วก็จริงๆก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มันจะมีคู่อันดับที่แฝงอยู่ในนี้เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นตรงนี้ก็จุดตรงนี้ก็ตรงกับ x ที่ลบสาม แล้วก็ตรงกับ y ที่สาม เห็นไหมคะ อ่านิดนึงนักเรียนตรงนี้คู่อันดับตรงนี้ครูเขียนผิดนะ ตรงนี้คือคู่อันดับ สี่ สาม x เป็น สี่ y เป็น สาม เห็นไหมคะ สังเกตคู่อันดับแต่ละตัวนะ ด้านหน้าคือตัว x ใช่ไหมคะ จะเห็นว่า x เป็นเลขอะไรก็ตามค่ะ แต่ด้านหลัง y ตัวเลขด้านหลังคู่อันดับด้านหลังเห็นไหมคะ y เป็นเลขสามทั้งสิ้นเลยค่ะ เนาะ อันนี้คือกราฟของสมการ y เท่ากับสาม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ สามตัวอย่างเนาะ มีให้เห็นแล้วนะคะ นักเรียนก็ดูตัวอย่างเหล่านี้แล้วก็ทำเอกสารฝึกหัดที่ห้า ทั้งหมดมีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ ข้อที่สามก็จะคล้ายๆตัวอย่างเมื่อกี้เลย ก็คือกราฟจากขนานแกน x ไปเลยนะคะ ลองดูลองทำเนาะ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมตัวส่งนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ